สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มา เยี่ยมที่สวนมะพร้าวของญาตินะครับ ก็วันนี้ก็จะมาลองทำมะพร้าวดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองมะพร้าวที่เขารับ ซื้อมานะแล้วก็เอามาปอกนะครับ แล้วก็ถึงจะมาเอา ลูกมะพร้าวไปคั้นนะครับ เป็นคั้นเป็นกะทิอีกทีนะมะพร้าวพวกนี้ก็คือเอามาจากสวนต่างๆ ที่เอามารวมกันนะครับ นี่เขาก็จะเอามาปอกแบบนี้นะครับ นี่ ก็ มีประมาณนี้ประมาณสัก1,000-2,000 ลูกโดยประมาณ 2,000 ลูกนะแต่ยังกำลังจะเอามาอีกนะอีกเยอะเลยนะครับ
พ่อดูหนูวาด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปอกมะพร้าวกับ ที่เสียบมะพร้าวแบบนี้นะครับ โอเค วิธีแรกนะทุกคนนะก็คือต้องมีไอตัวเหล็กที่เสียบเขาเรียกเหล็กเสียบนะก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องมีมะพร้าวนะทุกคนนะเสร็จแล้วเราก็แค่เสียบลงไปอย่างนี้นะดูนะนี่สัดส่วนของมะพร้าวหนึ่งลูกนะถ้าเราเสียบตรงกลางมันจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
มันจะงัดไม่ออกนะทุกคน
อืม
เวลาเสียบเนี่ยคืออย่างเงี้ยเราต้องเสียบประมาณนี้ก็คือถ้าวัดเนี่ยใกล้ๆหัวมันนะครับ ห้ามเสียบทั้งตูดนะต้องเสียบทั้งหัวนะทุกคนนะ อันเนี้ยคุณพ่อทำมาชำนาญมากบอกเลย เมื่อก่อนเนี่ยชีวิตเนี่ยทำแต่เรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องมะพร้าวนะ เนี่ยตื่นตี 5นะโชว์ช่วยคุณแม่นะครับก็คือปอกมะพร้าวไปขี่รถจักรยานไปขายที่ตลาดนะตลาดสดกุยบุรีสมัยก่อนเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับนี่จะดูให้ดูนะทุกคน คุณแม่ซูมมาใกล้ๆนี่ อันนี้คุณป้าอันนี้นี่นะดูผลงานก่อนนี่ดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนี้
ผลงาน อืมอืม
เห็นไหมแค่นี้เอง แล้วก็ฉีกออกไปอย่างนี้แค่นี้ฮะง่ายๆ
อืม
นี่แค่นี้ฮะ เสียบลงไปแค่นี้นี่แล้วก็ดันอย่างนี้เห็นไหม
โห
นี่แค่นี้ฮะ
อืม
มันนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่
บนเขาเนี่ยเขายัง
แค่นี้เอง นี่
เขาดูยายลิ้มทำไม่เหมือน
นี่ อันนี้เราจะทำช้าๆนะปกติพ่อจะทำเร็วมากนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยนะแต่นี่จะทำช้าๆให้ดู
จ้ะจ้ะ
นะ นี่ เห็นไหม
อุ้ย
เนี่ยแค่นี้เองเพราะเรารู้นี่เหล็กมันอยู่ตรงไหนเรานี่แค่นี้เองเห็นไหม
อืม
นี่ นี่เห็นไหมแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมทุกคน นี่เราก็ได้มะพร้าวหนึ่งลูกแล้วนี่เห็นไหม
นี่โซดา เดี๋ยวดูพ่อดูสิ
ทุกคน เหล็กอันนี้นะพี่จะวาหลบคุณพ่อหน่อย
พี่ชวาหลบหน่อยค่ะ
เหล็กอันนี้นะคุณแม่มาถ่ายเหล็กใกล้ๆมาเหล็กแหลมๆเลยเห็นไหมเหล็กเนี่ยคมมากนะมันจะเป็นคมแบบนี้เลยนะ
อืม
ข้อควรระวังคือจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเราปอกจนชำนาญแล้วไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้แต่ถ้าคนเพิ่งหัดปอกเนี่ยควรจะใส่ถุงมือด้วยเผื่อพลาดพลั้งขึ้นมาเนี่ยมันเข้าเนื้อขึ้นมาทำไง เราก็ควรจะใส่ถุงมือด้วยนะทุกคนเห็นไหม
อืม
พ่อปอกได้แล้วนี่แค่นี้เอง เห็นไหม เนี่ยอีกนิดนึงก็ได้อะ เดี๋ยวดู ทุกคน
ทำไมเจ้ามันดำจังอะ
เนี่ยดูผลงานเนี่ยผลงานคุณพ่อเห็นไหม
ค่ะเก่งมากค่ะลูกเดียว
เยอะเลย โห ป้าปอกให้เลยอีกนิดนึงนะเพราะว่าผมปอกไปเยอะแล้วเนี่ย
<laughs>
ถ้าแข่งกันนี่แพ้แล้วตอนนี้
พ่อจะไม่แพ้
แพ้แล้วโอเคครับทุกคน
ก็สู้ๆ
วิธีปอกอ่ะเดี๋ยวสอนที่ให้ดูอีกลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมนะ เผื่อคนอื่นจะมาปอกมาเดี๋ยวโดนเหล็กนะลูกอ่ะแค่นี้เองนี่เห็นไหม
แล้วก็อยู่
อืม
ดูนะคุณแม่มาเสียบตรงนี้เห็นไหมเราเสียบไปตรงนี้เราเสียบเห็นไหมแค่นี้เอง เห็นไหม
อืม
แล้วก็ดันอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณแม่ดู
แล้วก็งัด งัด
ปื๊ดเราดันอย่างนี้เห็นไหมแค่นี้เอง แค่นี้แล้วก็เสียบลงไปเบาๆอย่างนี้ ทำช้าๆ เห็นไหม นี่ เห็นไหม เนี่ย มันก็จะออกอย่างนี้เลยเห็นปะ
อืม
ง่ายๆเองนะ
แต่มันจะเลิกชุดไปนิดนึง
ก็มันเป็นชุดทำงานอ่ะลูกมันต้องเลอะนิดนึงเราตื่นกันตีสี่ตีห้านะเรามาคอนมะพร้าวขายกัน แล้วก็ผูกงี้ขี่จักรยานไปขายนะจำได้หมดนะ ชีวิตสมัยก่อนเนี่ยคือมันไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคือมันไม่ใช่ว่า เราจะมา ตื่นมาจะมี ข้าวกินรอที่โต๊ะเลยมันไม่มีป.3 ป.4 เนี่ยเราต้องทำงานพวกนี้ เห็นไหม
ไม่ได้จำแล้วเพราะมันไม่มีมัน
เดี๋ยวให้ดูนี่ เราปอกมะพร้าวด้วยมือเปล่า
อืม
มันมีเหล็กด้วย โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปสั้นๆนะวิธีสาธิตวิธีการปอกมะพร้าวกับเหล็กปลายแหลมนะ แค่นี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย